ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรไทยมีอาชีพเกษตรกรรม ส่งผลให้ประเทศไทยมีจำนวนประชากรในภาคเกษตรไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งในการพัฒนาการเกษตรจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ เพื่อจะส่งผลให้เกษตรกรมีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพ เพิ่มผลผลิตและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ตลอดจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย ดังนั้นคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นคณะที่ได้คิดค้นประดิษฐ์นวัตกรรมต่างๆขึ้นมา เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาให้กลุ่มอุตสาหกรรมด้านการเกษตร และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยในวันนี้ค่ะ
โอ้ยพี่ติ๊กพามาหยังนี่เทิงฮ้อนเทิงจื้นอีหยังบุ
โอ้ยเอียกับผ้ามานี่ล่ะมาเบิ่งไฮเบิ่งหน้าเบิ่งเอียงนี่ล่ะมื้อนี้น่ะสิพามาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จ้า
เขามีนวัตกรรมที่มันดีนี่แหละมันเชื่อมโยงกันกับอันไฮหน้าจังสิล่ะมื้อนี้มาเป็นไรอ้อยเด้อมื้อนี้นวัตกรรมน่ะ
เอ้า
เป็นไรอ้อยกับไรมันมื้อนี้สิมาของคณะวิศวกรรมศาสตร์มื้อนี้ยอดเยี่ยมเจ๋งๆแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมมาเบิ่งเด้อมื้อนี้สุดยอดอีหลีมื้อนี้เปลี่ยนโฉมประเทศไทยแท้ๆน้องบีมโดยใช้นวัตกรรมของอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อือ อืม จ้าคุณผู้ชมเพิ่นกระทาอยู่เอานี่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ
เปลี่ยนโฉมประเทศไทย ค่ะ
อยู่กับน้องบีมวริศราคำยอดแก้วค่ะ
ค่ะอยู่กับพี่ติ๊กนะคะกันที่ราพักสดมีสกุลพักดีค่ะ
เอาวังกี้ว่าไว้ว่าจังใดเกาะเบิ่งอีหยังเกาะ
อันเรื่องใดล่ะเรื่องใดกันล่ะอัน
อันมีสองนวัตกรรมวะติ
โอ้สองแล้วกันเอสิบห้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปสัมผัสนักวิจัยเลยนี่เดี๋ยวไปเลยนี่
เอาพาไปเบิ่งแหน่ซั่นน่ะไปไปไป
ไปเลย ไปไปไปเฮ้า คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่าพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาโพสมอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งอาจารย์จะได้มาบอกเล่าเรื่องราวถึงวัตถุประสงค์ในการที่จัด งานวิจัยชิ้นนี้นะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคำถามแรกเลยนะคะอาจารย์จากที่พี่ติ๊กบอกเนาะว่าที่มาที่ไปอยากทราบค่ะอาจารย์ว่าเครื่อง
ค่ะ
NIR นี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างถึงได้ผลิตนวัตกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับก็ที่มาก็เกิดจากการที่เราเนี่ยเห็นปัญหาเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังนะครับว่าการเก็บเกี่ยวในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีการคำนึงถึงเปอร์เซ็นต์แป้งซึ่งก็เลยทำให้เกิดไอเดียว่าถ้าเกิดเราสามารถทำเครื่องมือที่สามารถพกพาเข้าไปในแปลง แล้วก็วัด เปอร์เซ็นต์แป้งออกมาได้ทันทีเลยเนี่ยก็จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเขาจะเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังหรือยังครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วเครื่อง NIR มีวิธีการใช้งานยังไงคะอาจารย์
ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับก็ เราก็ เหมือนเป็นเครื่องมือที่สามารถพกพาได้นะพกพาเข้าไปในแปลงแล้วก็เปิดเครื่องเปิดเครื่องเสร็จก็ ก็สแกนที่ไปที่หัวมันโดยที่เราไม่ต้องขุดต้นมันสำปะหลังขึ้นมา ภายในประมาณ สองถึงสาม วินาทีเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์แป้งมันสำปะหลังของต้นนั้นทันทีเลยนะครับ
ค่ะแล้วเกษตรกรที่เขานำเครื่องนี้ไปใช้อะค่ะเขาจะได้ประโยชน์ในด้านไหนบ้างคะอาจารย์
ส่วนตัวประโยชน์เนี่ยเรามองเป็นในภาพรวมครับก็คือว่า ถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะได้ มันสำปะหลังที่เขาจะขายเนี่ยเขาจะได้เปอร์เซ็นต์ แป้งที่สูงซึ่งการที่มันสำปะหลังเปอร์เซ็นต์แป้งสูงเนี่ยก็จะทำให้ได้ราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วใน ประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะได้มันสำปะหลังที่มีคุณภาพก็คือมีปริมาณแป้งสูงนะครับ ครับผม
ค่ะ
อาจารย์คะในเรื่องของเอ่อเครื่อง NIR ที่อาจารย์ผลิตนวัตกรรมนี้ขึ้นมา แล้วกลุ่มผู้ใช้คือเกษตรกรหรือโรงงานอุตสาหกรรมเอาไปใช้เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
กลุ่มของผู้ใช้เนี่ยเรามองว่าเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ ก็คือใช้สำหรับการ วางแผนการเก็บเกี่ยว สมมติว่ามีแปลงมันสำปะหลัง หนึ่งพัน ไร่เนี่ยถ้าเกิดว่า เราถือเครื่องนี้ไปที่แปลงแล้วก็สามารถจิ้มวัดได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าแปลงนี้จะเก็บเกี่ยวหรือยังแปลงนี้จะเก็บเกี่ยวหรือยังเพื่อให้ คุณภาพของมันสำปะหลังที่เข้าโรงงานเนี่ยมีคุณภาพคือมีปริมาณแป้งสูงนั่นเองครับ
อาจารย์คะแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะนำเครื่อง NIR นี้ไปใช้สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อมาที่ แล็บ บี เอส เอฟ อาร์ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะก็พูดมาแล้วก็ชักอยากจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่านี้แล้ว
ใช่เราอยากเห็นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ช่วยพาไปดูเครื่องของจริงหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
อ๋อได้เลยครับงั้นเราไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
เครื่องนี้นะครับก็เรียกว่าเครื่องอินฟราเรด ย่านใกล้แบบพกพานะครับ ก็องค์ประกอบหลักจริงๆมีส่วนประกอบในนี้นะครับก็จะมี light source ก็คือมีหลอดไฟนะครับแล้วก็จะมีตัว detector ที่อยู่ด้านในนะครับส่วนที่เห็นเป็นสายตรงนี้นะครับก็คือสาย fiber optic นะครับที่มีหน้าที่ในการนำแสงที่ได้รับจากหลอดไฟเนี่ยนะครับ ส่องมายังตัว ด้านหน้าตรงนี้นะครับแสงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นที่รับแสงกลับคืนมาแล้วก็ส่งกลับเข้ามายัง detector เหมือนเดิมเพื่อที่จะหลังจากนั้นก็ประมวลผลนะครับ การประมวลผลก็ สามารถที่จะลิงก์ กับ หน้าจอที่เป็นตัว Windows Tablet ได้นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับในโทรศัพท์แบบ Android ซึ่งเวลาเรากดวัดเนี่ยก็จะขึ้นแสดงเปอร์เซ็นต์แป้งที่อยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ การที่จะวัด หัวมันสำปะหลังเนี่ยเราต้องมีการเกลี่ยดินออกก่อนนะครับ ขณะที่ต้นเนี่ย ยังไม่ต้องโดนขุดขึ้นมา ทีนี้เราก็จะเปิดเครื่องแล้วก็เอาหัว ตรงโผลบตรงนี้นะครับจิ้มลงไปที่หัวมันสำปะหลังนะครับ การจิ้มลงไปเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการ ไปทำลายนะครับเป็นแค่การสัมผัสที่ผิวของหัวมันสำปะหลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดวัดนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยก็จะแสดงที่หน้าจอ แท็บเล็ต Windows นะครับหลังจากที่เรากดวัดนะครับเพื่อ หลังจาก detector รับแสงเนี่ยก็จะเข้ามาประมวลผลในแท็บเล็ตนี้นะครับต่อโดยใช้บลูทูธนะครับอันนี้ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แป้งที่ประมาณ เก้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ polarimetric นะครับอันนี้ก็คือก็แสดงว่าต้นมันสำปะหลังต้นนี้เนี่ย นะครับมีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ polarimetric นะครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการเป็นสถาบันชั้นนำด้านวิศวกรรมศาสตร์ในการสอนวิจัยและพัฒนาในระดับ อาเซียนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเองคณะได้วางแผนกลยุทธ์ทั้งหมดโดยใช้แนวคิดของ Gear Power ซึ่งเกียร์เนี่ยเหมือนถึงฟันเฟืองที่ใช้ในการขับเคลื่อน แล้วให้เกิด power คือเกิดพลังนะครับ หนึ่งในยุทธศาสตร์ของ Gear Power เองก็คือยุทธศาสตร์ของด้านการวิจัยและพัฒนา รวมถึงการบริการวิชาการแก่สังคม ในพันธกิจด้านการวิจัยเอง คณะเนี่ยได้ออกแบบการดำเนินการเพื่อให้อาจารย์ที่มีองค์ความรู้มีความรู้ความสามารถเนี่ยได้พยายามรับฟังเสียงจากประชาชนจากปัญหาจากผู้ใช้องค์ความรู้ต่างๆ และนำมากำหนดเป็นหัวข้อโจทย์วิจัย เพื่อให้สามารถสร้างผลงานวิจัยที่ตอบสนองต่อความต้องการ และความคาดหวังของประชาชนได้ ในเรื่องของเทคโนโลยีปัจจุบันเองเนี่ยคณะมีการจัดตั้งศูนย์วิจัยที่ตอบสนองความต้องการสังคมใหม่ๆ เช่น ศูนย์วิจัยด้าน เอ ไอ ศูนย์วิจัยด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ศูนย์วิจัยด้าน ไอ โอ ที ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มุ่งไปสู่การแก้ปัญหาช่วยเหลือในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร ภาคการแพทย์นะครับ สาธารณสุข และในการสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้เป็นสิ่งที่คณะตระหนักเสมอครับที่จะสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชนและให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงครับ ในการนี้เองก็มีนักวิจัยของเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ โอ ที เรื่องของระบบโดรน หรือหุ่นยนต์อัตโนมัติ ที่สามารถเอาไปใช้ในภาคการเกษตรได้ นั้นเราถือว่าภาคการเกษตรเนี่ยเป็นภาคที่สำคัญที่เราจะต้อง เร่งสร้างนวัตกรรมและเอาไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เกษตรกรได้รับทราบ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะดำเนินการก็คือการเร่งพัฒนาและสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ปัญหาให้กับภาคประชาชนภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะภาคการเกษตร เราเชื่อว่าองค์ความรู้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาในการเพาะปลูกในการเพิ่มผลผลิตรวมถึงการลดต้นทุนต่างๆให้กับภาคเกษตรกรได้รวมถึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยของเราด้วยอีกทางหนึ่ง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราจะสามารถเติมเต็มหรือช่วยเสริมแกร่ง เศรษฐกิจในภาคการเกษตรได้อย่าง เป็นระบบได้อย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเกิดประโยชน์ในวงกว้างแก่ประชาชนและประเทศต่อไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราไปดูนวัตกรรม NIR นะคะที่ไร่สำปะหลังมาแล้วนะคะเราก็ยังมีอีกนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คืออยู่ตรงหน้าของดิฉันนั่นเองนะคะก็คือน้องโดรนนั่นเองค่ะซึ่งโดรนตัวนี้นะคะจะไปช่วยในเรื่องเอ่อเกี่ยวกับไร่อ้อยอย่างไรนะนะคะวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญของเราค่ะนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ขวัญตรีแสงประชาธนารักษ์ค่ะอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะและก็คุณกิติพิษอึงสถิตถาวรค่ะผู้จัดการไร่อ้อยภูลสวัสดิ์ถาวรนะคะซึ่งท่านเป็นทั้งอาจารย์พิเศษนะคะท่านเป็นนักวิจัยด้วยรวมถึงเป็นผู้ใช้งานด้วยนะคะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขวัญตรีคะ เรื่องของน้องโดรนที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเรานี่ที่อื้อหืออย่างใหญ่โตอย่างเงี้ยจะไปช่วยนวัตกรรมทางไร่อ้อยอย่างไร อาจารย์ทำไมถึงได้คิดนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาคะไปช่วยอย่างไรคะอาจารย์คะ
ค่ะก็เดี๋ยวต้องกล่าวให้ฟังก่อนเนาะว่า
ค่ะ
งานทางด้านเกษตรเนี่ยก็คือเราก็ต้องลงไปดูว่าเกษตรกรเขามีปัญหาจริงๆคืออะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวอย่างหนึ่งเนี่ย ก็เราโชคดีที่ทางสาขาของเราก็ได้ทางคุณน้ำนะคะที่มาทั้งเป็นแปลงตัวอย่างแล้วก็ท่านก็เป็นเกษตรกรดีเด่นด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ที่จะให้เราได้ถอดบทเรียนนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเราทราบว่าไอการดูแลพืชใดๆก็ตามโดยเฉพาะไร่อ้อยเนี่ยคือเราต้อง ตรวจสอบ ทั้งในเรื่องของสุขภาพของเขานะคะเพื่อที่จะเราจะได้จัดการทุกอย่างให้ทันเวลาใส่ปุ๋ยให้ทันเวลาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ กำจัดวัชพืชให้ทันเวลานะคะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าสามารถเข้าใจอาการ มันต้องการปุ๋ยแล้วมันต้องกำจัดวัชพืชแล้วมันพร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วก็สามารถที่จะ ทำงานได้แต่ว่าถ้า เป็นคนรุ่นถัดไปล่ะที่เขาไม่มีประสบการณ์นะคะหรือว่าเป็นเกษตรกรอื่นๆที่เขาอาจจะยังไม่สามารถทำผลผลิตได้ดีแล้วคนเหล่านั้นจะมีเครื่องมืออะไรที่จะมาช่วยให้เขาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ค่ะในแนวทางเกษตรแม่นยำเพราะฉะนั้นก็เลยมาเป็นที่มาของหัวข้อนี้ค่ะว่าเราจะให้โดรนเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ ช่วยให้ มีภาพมีข้อมูลเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้ตัดสินใจ ได้อย่างแม่นยำแล้วก็ใช้เครื่องมือเครื่องจักรอื่นๆในงานสนับสนุนในการปลูกอ้อยเนี่ยให้ ให้มันทันเวลาแล้วก็คุ้มค่าที่สุด
อืมค่ะอาจารย์คะขอย้ำนิดนึงน้องโดรนของเรานี่ไปช่วยแก้ปัญหาให้เอ่อเกษตรกรไร่อ้อยอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์คะตัวนี้น้องโดรนผู้น่ารักของเรา
อ๋อค่ะง่ายๆเลยก็คืออันดับแรกเขาช่วยถ่ายภาพนะคะแต่ว่าการถ่ายภาพเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดเราเราถ่ายแต่ภาพหรือถ่ายแต่วิดีโอมา
ค่ะ
เราก็จะไม่สามารถที่จะมานั่งเปิดวิดีโอดูได้เนาะนะคะได้ว่าเอ๊ะตรงไหนร่องไหนมันอ้อยหายไปโดนแมลงกินหรือว่ามีวัชพืชนะคะแต่ว่าตัวโดรนแล้วก็ตัวโปรแกรมประมวลผลที่เราพัฒนาในสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรของเราเนี่ยนะคะในโครงการนี้เนี่ยก็คือเราถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะเราใส่เข้าไปในโปรแกรมประมวลผลเราสามารถที่จะบอกได้เลยค่ะว่า บริเวณนี้นะคะมันมีอ้อยสุกแก่มีความหวานเท่าไหร่นะคะมีผลผลิตที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่ นะคะแล้วก็ยังมีประโยชน์อื่นๆที่ใช้ในการตรวจสุขภาพของพืชได้ด้วย
โอ้ ค่ะถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะน้องบีมค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาในส่วนของคุณน้ำบ้างนะคะ ซึ่งคุณน้ำเนี่ยเป็นผู้ที่ได้นำโดรนไปใช้จริงเลยค่ะ อยากจะสอบถามคุณน้ำค่ะว่าโดรนนี้ช่วยจัดการในเรื่องของไร่อ้อยของคุณน้ำหรือว่าช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนบ้างไหมคะ
ครับ ก็เล่าให้เห็นภาพก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือในสภาพแปลงเนี่ยของเราเนี่ยคือในไร่อ้อยเนี่ยบางทีแปลงมันมีขนาดใหญ่นะครับ สมมุติว่าเหมือนกล่องเนี้ยฮะสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามีถนนรอบแปลงก็จริง แต่เวลาที่เราวิ่งไปตรวจแปลงเนี่ย เราก็จะวิ่งดูได้แค่รอบๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นข้างใน พอโดรนเนี่ยก็เริ่มต้นก็คือลักษณะการถ่ายภาพเหมือนกับสำรวจก่อนว่าในแปลงข้างในมีเกิดอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์เกษตรกร
ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะดูได้ว่า ตอนนี้ต้นอ้อยเราเจริญเติบโตเป็นยังไงงอกกี่เปอร์เซ็นต์ จะต้องมีการซ่อมหรือเปล่า อันนี้เริ่มต้นนะครับ เพราะแต่ละช่วงก็จะมีการช่วงแต่มีหลายช่วงจังหวะเวลาที่เข้าไปบินสำรวจ
ค่ะ
ตามระยะเวลาของช่วงอายุ อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะฮะเรื่องของการจัดการที่จะทำให้ทันกับเวลา ชนิดของวัชพืชเนี่ย ในแปลงมันก็มีหลายชนิด แล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามีวัชพืชปกคลุมทั้งแปลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการใช้โดรนเนี่ยในการสำรวจพื้นที่แล้วก็ถ่ายภาพมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ control ได้ว่าบริเวณไหนที่มีวัชพืชขึ้นเยอะ แล้วเราก็จะกำจัดเฉพาะจุด
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราลดต้นทุนนะครับ รวมทั้งเราจะใช้วิธีการแบบไหนที่ในการกำจัดวัชพืช นะครับ อาจจะใช้สารเคมีหรือใช้เครื่องจักรในการกำจัด ซึ่งมันก็ถ้าเราใช้สารเคมีก็กลายเป็นว่าเราใช้สารเคมีในในปริมาณที่น้อยลง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เฉพาะเจาะจงชนิดของวัชพืชกำจัดเฉพาะวัชพืชที่เป็น ที่เป็นปัญหานะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ
อืม ค่ะก็คือแก้ไขได้ตรงจุดเลยดูว่าจุดไหนที่มีปัญหาบ้างนะคะก็ช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะนะคะ
ครับแล้วถ้าเกิดจุดไหนที่เราเห็นว่าเจริญเติบโตไม่ดีมีน้ำท่วมขัง ในปีถัดๆไปหรือในรอบต่อไป เราก็สามารถที่จะปรับพื้นที่แล้วก็แก้ไขปัญหาจุดเหล่านั้นได้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกว่า ถ้าเป็นเกษตรกรเป็นเจนต่อไปสมมติลูกผมเนี่ยที่โตขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ด้วยคำพูดอย่างเดียวว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันเกิดปัญหาแบบนี้อ้อยเหี่ยวแห้งตายบริเวณนี้ต้องปรับปรุงบำรุงดิน
ค่ะ
เขาคงนึกภาพตามผมไม่ออกแต่ถ้าเรามีภาพถ่ายตรงนี้เป็นสถิติไว้ แล้วก็มีคำแนะนำประกอบให้เห็นภาพ หรือว่าแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดเรามีการปรับปรุงก่อนเจนที่นั้นเจนที่สองจะตามมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ให้เห็นภาพต่อไปว่าเมื่อปรับปรุงแบบนี้แล้วแล้วมีการ อ้อยดีขึ้นมีผลผลิตที่ตอบแทนเราขึ้นมาได้มากขึ้นจากการแก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้อันนี้จะเป็นประโยชน์มาก สำหรับเกษตรกรในรุ่นต่อๆไปรวมถึงเกษตรกรคนอื่นที่ยังไม่มีความรู้หรือเป็นเกษตรกรรายใหม่ที่เข้ามาที่ไม่มีความเชี่ยวชาญครับก็จะได้ข้อมูลเหล่านี้
แล้วอาจารย์คะมันใช้ยากไหมคะนี่มันใช้ยากไหมคะ
ค่ะ เอ่อก็คือในตัวโดรนเนี่ยค่ะเรามีความร่วมมือกับทางบริษัท เอช จี Robotics นะคะที่ทำงานร่วมกันในโครงการเนี่ย ในการบังคับถ่ายถ่ายภาพนะคะจะเป็นระบบ automatic ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่เราจะมีแอปพลิเคชันสำหรับการวางแผนการบินเราก็แค่นิ้วลากเลยค่ะ
มีน้ำ
นิ้วลากว่าขอบเขตที่เราจะ ทำสร้างแผนการบินเนี่ยตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็ตัวโปรแกรมจะคำนวณอัตโนมัตินะคะแล้วก็ในการบินเก็บถ่ายภาพเนี่ยเขาก็จะบินไปตามตำแหน่งเก็บภาพอัตโนมัติพอได้ภาพมาเสร็จเราก็มาใส่ในโปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นมา มันก็จะมีการแปลผล มีการบันทึกตำแหน่ง จี พี เอส ไว้ด้วยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่ได้ออกมาแล้วก็แปลออกมาเป็นภาพความอุดมสมบูรณ์เป็นระดับสีต่างๆนะคะอย่างเช่นสีเขียวอุดมสมบูรณ์มากสีแดงอุดมสมบูรณ์น้อยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นภาพที่แสดงถึงระดับความสูงแล้วก็ระดับการสุกแก่ก็คือค่าความหวานค่าบริกเนี่ย พวกนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันซึ่งเราสามารถเปิดได้ด้วยคอมพิวเตอร์จากอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะตัวทาง คุณน้ำชาวไร่เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดดูจากจากมือถือได้เลย เพราะฉะนั้นโดยในแง่ของผู้ใช้เนี่ยก็คือก็คือใช้ง่ายนะคะเราทำให้พยายามพัฒนาให้ระบบทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอัตโนมัตินะคะ
อืมงั้นก็ต้องถามคุณน้ำเลยค่ะว่าโดรนนี้ใช้ง่ายจริงอย่างที่อาจารย์ว่าไหมคะ
อ๋อง่ายมากครับเพราะผมใช้บริการผม <laughs> ผม
ค่ะ
ตอนนี้ผมไม่ได้คือจริงๆแล้วเกษตรกรไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของโดรนนะครับก็คือเราก็มีบริษัทที่รับจ้างเป็น
ค่ะ
สำหรับที่จะบินสำรวจอะไรพวกนี้เราแค่ต้องการข้อมูลแค่นั้นในในมุมของเกษตรกรคือต้องการแค่มูลเพื่อข้อมูลเพื่อการตัดสินใจนะครับก็เสริมอาจารย์นิดนึงตรงที่บอกว่า ในช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโตเนี่ย ในปีที่เราเจอสภาวะแล้งมากๆเนี่ยในปีปีปีที่แล้วนะครับที่เราเจอมากๆก็ปีหกสองนะครับ โดรนก็สามารถที่จะบินสำรวจแล้วก็ทำให้เราเห็นได้ว่า สภาพแห้งแล้งตรงนั้นนะส่งผลกระทบกับพืชเรายังไงบ้างที่บอกว่าจะต้องมีการให้น้ำเพิ่มหรือไม่หรือยังไงแบบไหนเพื่อให้ได้ผลผลิตเหล่านี้เป็นเป็นข้อมูลที่เกษตรกรต้องการนะครับใช้งานง่ายครับเพราะว่าผมใช้บริการ
ค่ะ ค่ะแล้วคุณน้ำอยากจะนำโดรนเนี้ยค่ะอยากให้มีการพัฒนาเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านำไปใช้กับพืชชนิดอื่นๆบ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆผมก็อยากก็เหมือนกับที่บอกโจหัวไว้ครับว่าเป็นนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้นวัตกรรมเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมเกษตรเนี่ยมาช่วยของอาชีพเกษตรเยอะแยะมากมายแต่บ้านเราก็เหมือนกับว่ายังยังห่างไกลนะครับก็อยากที่จะให้
ค่ะ
วิศวะเกษตรเนี่ยคิดสิ่งเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆโดยใช้เกษตรกรเนี่ยเป็นคนตั้งโจทย์เพื่อให้ทางคณะวิศวะเขาได้พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือมาให้พวกเกษตรกรอย่างพวกเราเนี่ยได้ใช้แล้วก็พัฒนาผลผลิต
ค่ะ ทีนี้หลังจากที่คุณน้ำนำไปใช้แล้ว คุณน้ำได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประสบความสำเร็จหรือว่าผลผลิตดีไหมคะ
หลักๆก็คือใช้ในการวางแผนอย่างที่ที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ
ว่าใช้ในการวางแผนว่าผมจะจัดการแปลงได้ยังไงแบบไหนในเรื่องของการกำจัดวัชพืชเรื่องของการตรวจสอบแปลง แล้วก็เรื่องของการประเมินผลผลิต
ค่ะ
นะครับเพราะตรงนี้มันจะไปเกี่ยวข้องถึงตอนที่เราเก็บเกี่ยวอีกนะครับ เราจะมีการเก็บเกี่ยวอ้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือว่าเราก็จะประเมินว่าปีนี้เราจะมีอ้อยที่จะตัดเข้าหีบเท่าไหร่เราจะต้องเตรียมตัวยังไงแบบไหนตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่สนใจจะติดต่อช่องทางไหนคะอาจารย์คะ
อ๋อค่ะ ก็ในห้องวิจัย Biosensing and Field Robotics Laboratory หรือ บี เอส เอฟ อาร์ ของเรานะคะ
ค่ะ
เราก็อยู่ที่สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ติดต่อที่สาขาวิชาได้เลย หรือไม่งั้นก็ถ้าอยากติดตามเกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะ เรามีช่องเพจ Facebook นะคะ บี เอส เอฟ อาร์ ดอท เค เค ยู ส่วนช่อง YouTube Channel Channel นะคะ ก็เป็น บี เอส เอฟ อาร์ ดอท เค เค ยู เช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามเรื่องงานต่างๆได้นะคะ
จากที่พูดคุยกันมาทั้งหมดก็เริ่มอยากจะเห็นภาพชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยเฉพาะเจ้าเครื่องที่อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ อาจารย์ใช้งานยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวโดรนฉีดพ่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราสัมภาษณ์อาจารย์ไปในห้องส่งนะคะตอนนี้เรามาอยู่ในหน้างานจริงเลยค่ะมาที่ไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยคอยรักนะคะอยู่ที่ หมวดพืชไร่นะคะคณะเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์จะมาสาธิตวิธีการใช้โดรนนะคะว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรนะคะวันนี้อาจารย์จะสาธิตให้เราได้ชมกันค่ะ
อาจารย์คะแล้วเครื่องที่อยู่ข้างหลังนี้อะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ใช้งานยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็ในชุดที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ใช้สนับสนุนโดรนฉีดพ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่ในห้องสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เราพูดกันไปถึงโดรนสำรวจ ซึ่งโดรนสำรวจเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับตานะคะ ที่สิ่งที่เดิมเราอาจจะไม่เคยเห็น อย่างเช่นไม่เคยเห็นในกลางแปลง ไม่เคยมองเห็นถึงความหวานของเขา
ค่ะ
นะคะ คราวนี้เรามีเหมือนตาวิเศษละที่จะช่วย ทำให้เราเห็นนะคะ ทีนี้ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีเครื่องมือที่มาช่วยจัดการเหมือนกับเป็นมือนะคะนะคะ ที่ลงไปจากเดิมที่ถ้าเกิดอ้อยที่มันอาจจะสูงแล้วเราจัดการไม่ได้นะคะ ใช้รถไถรถแทรกเตอร์เข้าไปจัดการไม่ได้เนี่ย เราก็จะ ใช้โดรนนะคะที่เข้าไปจัดการตรงนี้ได้ก็เหมือนกับเป็นมือวิเศษอีกอันหนึ่งนะคะที่จากที่เรามีตาวิเศษแล้วเราก็มีมือที่มาช่วยตรงนี้ให้เกษตรกรทำงานได้หลากหลายตามความต้องการมากขึ้นนะคะ
คุณน้ำคะเครื่องมือทันสมัยเทคโนโลยี high-end ขนาดนี้ ในส่วนของเรื่องราคาคุณน้ำคิดว่าราคาเนี่ยแพงไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วราคานี่ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับเพราะว่าอัตราค่าจ้างที่อาจารย์คิดที่ทางทีมงานเขาคิดเนี่ยเป็นอัตราเดียวกันกับ ที่เราจ้างแรงงานในการฉีด
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะประหยัดสารเคมีลงมา เพราะว่ามีการใช้สารเคมีที่ ในปริมาณที่ตรงตามฉลากที่เขาแนะนำแล้วก็ฉีดเฉพาะจุดจริงๆ
ค่ะ
อันนี้ทำให้เราสามารถลดต้นทุนได้มากกว่าในวิธีเดิมๆด้วยซ้ำไปครับ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าราคาเทียบเท่ากันเลยแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะอาจารย์ขวัญคะในฐานะที่เป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ตรงนี้คิดว่านวัตกรรมโดรนของอาจารย์เนี่ยน้องโดรนของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนโฉมประเทศไทยของเราอย่างไรคะ
ค่ะก็คิดว่าในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมเนาะ
ค่ะ
อย่างอ้อยเองเนี่ยเราก็เป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเครื่องมือที่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเกษตรกรตรงนี้นะคะจากเดิมที่ต้องพึ่งพาแต่ดินฟ้าอากาศ
ค่ะ
ทำไปตามประสบการณ์ของตัวเอง
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเครื่องมือนี้จะมาช่วยทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยทำงานตัดสินใจได้อย่างแม่นยำนะคะนำไปสู่เกษตรแม่นยำและเราก็จะมีผลผลิตที่สูงขึ้น มีต้นทุนที่ต่ำลงและในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราที่เป็นประเทศประเทศเกษตรกรรมนะคะก็จะสามารถยกระดับแล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันกับคู่แข่งต่างประเทศได้ค่ะ
ค่ะ อืม ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะน้องบีมค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือประโยชน์ที่เกิดจากเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ผลิตนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจในเรื่องนวัตกรรมของอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ Facebook คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะน้องบีม
ค่ะแล้วครั้งหน้าก็เดี๋ยวรบกวนพี่ติ๊กพามาเที่ยวชมนวัตกรรมอื่นๆอีกนะคะต้องสนุกสนานแน่นอนคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านแล้วก็ขอบคุณพี่ติ๊กด้วยค่ะที่มาร่วมเปลี่ยนโฉมประเทศไทยกันในวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และนี่คือความร่วมมือกันระหว่าง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานและคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นผ่านรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยวันนี้บีมและพี่ติ๊กพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ